แชท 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 สวัสดีค่ะ วัน นี้เราจะมาทำเมนูไข่ตุ๋นค่ะ ใส่ อืม ขึ้นช่ายแล้วก็ มะเขือสีดาค่ะ นี้เราจะหั่น เครื่องปรุงก่อนนะคะ ขึ้นไส้ไม่ขึ้นไส้ช่ายค่ะ นี่ค่ะ หั่นเสร็จแล้วค่ะ ขึ้นไส้กับ มะเขือสีดา นี่เราจะตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมไข่ตุ๋นของเราก็ไข่ค่ะ หนึ่งใบใส่ไปแล้วค่ะ ใบที่สองค่ะ ไข่ ไก่ตานเหลืองแจะค่ะ จีเจ้งตานน่ะกำหยัดเจ้งตานน่ะ ก้ายีโล เติมน้ำปลาค่ะ ก้าสุย ปูนปุ้ยก้าสุย เติมน้ำครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็เติมด้วย พริกไทยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเผ็ด ชอบฉุนแค่ไหนนะคะ ก้าอูจิ้วฝัน แล้วก็เค้าเค้า ให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ นี่ก็ตั้งไฟแล้วค่ะ ห้อยฝออ่ะ วอกห้อยฝอเจ้งตานค่ะ เจ้งตานก็แปลว่าไข่ตุ๋นนะคะ จะเอ๋อ้าวก่อนรอที่ไข่กำลังจะสุกเราก็มาจิ้ม มะเขือสีดากับ น้ำตาลแล้วก็เกลือผสมกันอร่อยค่ะ รอตัง เจ้งฝานสุกโจเบสุกเราก็ เสกที่กัว ฟานเขใจทองทองมาอิ่มโหเมโหเม ตังชำโจ สามสี่ก็เจีย อ่า ใกล้สุกแล้วค่ะ มามามาค่ะ ห้อย ห้อยกอย เปิดฝา โอ้ยน้ำเดือดผุดๆเลยค่ะ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆจ๋า โหมโหเมอ่ะ แรงแรงอ่ะ เจ้งตานหงอ ไข่ตุ๋นของเป้าสวยไหมคะ เชิญเพื่อนๆมาชิมกันนะคะ ฝีมือแม่ครัวมือใหม่ค่ะ งอเหาะจีทรงอ่ะ เบสเซ็กไซอ่ะ จีฝานจีทรงงอมและอ่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ